กฎของการมีค่าในตัวเอง คนส่วนใหญ่พยายามเรียกร้องเพื่อให้แฟนทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ตนเองรู้สึกว่ามีค่า แต่ในความเป็นจริงคือเราต้องสร้างคุณค่าในตัวของเราเอง จนอีกฝ่ายเห็นค่า และจะปฏิบัติกับเราแบบทนุถนอม การไม่ทำสามข้อนี้คุณจะมีคุณค่ามากขึ้นสิบเท่าเมื่อเทียบกับคู่อื่น หรือเทียบกับมือที่สามหนึ่งครับ คืออย่าไปล่วงล้ำข้อมูลส่วนตัวของเขา เช่น ขอเช็ค password โซเชียลมีเดียสองครับ คือการไปห้ามเขาในการที่จะคบใครบางคน เพื่อนคนนี้ไม่ต้องไปคบนะนะครับ คนนี้ชอบพาคุณทะเลถลายกลับบ้านค่ำๆดึกๆเดินเดินมืดๆต่างๆพวกนี้อย่าคบสามครับ คือการแสดงความไม่พึงพอใจเมื่อเขากำลังคุยกับใครสักคนนะครับ คนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนของเขาก็ได้ ญาติพ่อแม่พี่น้องอะไรก็ตามแต่พวกนี้ แต่คุณแสดงความไม่พึงพอใจครับ สิ่งนี้ลดราคาค่าตัวของคุณแบบสุดๆ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ